ทำไมคุณถึงไม่ควรที่จะมาเรียนวิศวะคอมครับ ถ้าคุณคิดว่าการมาเรียนวิศวะคอมแล้วมันเท่ ผมว่าคุณยังไม่พร้อมครับ เราจะมาเจาะลึกว่าทำไมคุณถึงไม่ควรที่จะเรียนวิศวะคอมกันครับ ภาพฝันที่ไม่ตรงปกครับ วิศวะคอมครับจริงอยู่ครับที่มันมีคำว่าวิศวะอยู่ในนั้นครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือสายไอทีแขนงหนึ่งนั่นเองครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก com sci วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ software engineer วิศวกรรมซอฟต์แวร์ครับไอทีครับ สาขาต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับ IT ครับ วิศวะคอมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่เกี่ยวข้องกับ IT ซึ่งเบนมาทาง IT มากกว่าเบนไปทางวิศวะ ดังนั้นต่อให้มันมีคำว่าวิศวะอยู่ในนั้น แต่ลึกๆของมันแล้วแท้จริงมันควรจะเป็นวิศวะหรือไม่ นั่นแหละครับ หลายคนที่เข้ามาเรียนอาจจะคิดว่ามันมีคำว่าวิศวะอยู่ในนั้น มันก็เลยดูเท่หรือเปล่า มันคือภาพฝันที่มันไม่ตรงปกครับ บางคนคิดว่าการที่ได้เรียนจบแล้วจะสามารถสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ แบบพี่มาร์คได้ครับ ก็อาจจะทำได้นะครับ แต่ว่าล้วนทั้งหมดนะส่วนใหญ่เลยผมบอกว่า ผมคิดว่ามันคือการเรียนรู้จากนอกห้องเรียนครับ การที่เรียนรู้จากเพียงแค่ในห้องเรียนอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอครับ นึกว่าจะได้จับคอมเท่ๆเหมือนในหนัง หรือว่าต้องเป็นแบบแฮกเกอร์เหมือนในหนังที่แบบนั่งพิมพ์อะไรต่างๆเหล่านั้น ก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นครับ ก็จะเป็นการเรียน basic พื้นฐานครับ ลองคิดดูว่าเรามาเรียน1คลาส80 คน ทุกคนมันไม่ได้เก่งกันหมด ดังนั้นอาจารย์ก็ต้องปูพื้นฐานแบบตั้งแต่เริ่มต้นครับ เพราะบางคนอาจจะไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนเลย ก็ต้องปูพื้นฐานแบบเริ่มต้นไปครับ บางทีเราที่รู้อยู่แล้วเราก็จะแบบมัน easy ไปไหมอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ควรจะเป็นแบบนั้นครับบางคนอาจจะคิดว่าเราจะได้เขียนแอปพลิเคชันเขียนเกมตั้งแต่ปีหนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วเราเขียนแค่โปรแกรม Hello World ครับ ก็คือแค่ print something ออกมานะครับถ้าเกิดว่าคุณที่อยากมาเรียนสายนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันคือภาพฝันที่มันอาจจะไม่ตรงปกเท่าไหร่ครับ คิดว่าจะได้ทำ AI จะได้ทำ Security แบบในหนังแบบมันเวอร์ๆอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นครับ แต่เรียนไปแล้วจะได้ทำ Logic App อะไรที่แบบใหญ่ๆ จริงๆแล้วเราเรียนพวก Logic มากกว่า1บวก1ได้0Logic ที่เราเรียนตอนมัธยมปลายครับที่เป็นคณิตศาสตร์นะครับ การเขียน flowchart เรามานั่งเกี่ยวกับการแก้ error ต่างๆนะครับ นั่นคือภาพฝันในความเป็นจริงของวิศวะคอมครับ วิศวะคอมครับเป็นเป็ดสายไอทีครับ จริงไหมครับที่เขาบอกว่าเรียนวิศวะคอมแล้วจะทำได้ทุกอย่าง ผมก็จะตอบว่าก็อาจจะจริงครับ แต่เราอาจจะไม่เชี่ยวชาญสักอย่างเลยก็ได้ เทียบกับคนที่เรียนสายตรงมา พวกที่เรียนไฟฟ้ามาโดยตรง คนที่เรียน CS Com Sci มาโดยตรง คนที่เรียน SE Software Engineer มาโดยตรง เราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับ เราได้เรียนหลายอย่างก็จริง เราได้เรียนทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ network ทุกๆ อย่างเราเรียนเลยอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่คนที่เรียน Software Engineer เขาจะเรียนทางซอฟต์แวร์เจาะลึกไปเลย คนที่เรียนไฟฟ้าเขาจะเรียนไฟฟ้าเจาะลึกไปเลย แต่เราก็จะได้เรียนไฟฟ้า 2 ตัว ซอฟต์แวร์ 2-3 ตัวอะไรประมาณนี้ เราอาจจะรู้กว้าง แต่เราอาจจะไม่ได้รู้ลึกครับ ซึ่งถามว่าคนที่เรียนจบวิศวะคอม ที่เป็นเป็ดสายไอทีสามารถเข้าไปทำงานในสายไอทีได้ไหม ก็ตอบว่าได้ครับ แต่ในบางครั้งครับ สมมุติว่าเราเรียนจบวิศวะคอมแล้วเรามาทำงานเป็น software engineer แล้วกันครับ เราอาจจะไปสู้คนที่เรียน SE มาโดยตรงไม่ได้ ในเรื่องของถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ อันนี้ไม่พูดถึงการขวนขวายในนอกห้องเรียนนะครับ พูดถึงการ ใช้ความรู้ทักษะต่างๆที่เรียนมาจากในห้องเรียนอย่างเดียวอาจจะสู้ไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะต้องมี learning curve ที่สูงนิดนึงในตอนเริ่มต้นครับ ถามว่าเราเรียนลึกแค่ไหน นะครับ เป็ดสายไอทีเนี่ยเรียนลึกแค่ไหน เราเขียนโปรแกรมนิดนึง ต่อวงจรนิดนึง เรียน network นิดนึง OS นิดหน่อยครับ กลายเป็นว่ารู้กว้างกว้างจริงๆครับ แต่เราอาจจะไม่ได้รู้ลึกเลยนะครับ เราจึงเป็นเป็ดสายไอทีที่เข้าขนานนามกันครับ เป็นภาพลวงตาของความเท่ครับ เรียนวิศวะแล้วจะได้ลุยงานแบบวิศวะโยธาครับ ที่เขาใส่หมวกไปส่องกล้องครับเท่ๆเลย อาจจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าในความเป็นจริง วิศวะก็ไม่ได้จับหม้อแปลงอันเบอเริ่ม ไม่ได้ต้องจับค้อนต้องจับตะปูบ่อยๆ ไม่ได้ไปลงไซต์งาน ไม่ได้มีหมวกนิรภัยที่ต้องใส่ เราอยู่ในห้องแอร์เย็นๆครับ อยู่ห้องแอร์เย็นๆ มีบอร์ดบอร์ดหนึ่ง มาจิ้มสายไฟ มันก็คือการ อะไรอะจริงและจริงเป็นจริง จริงและเท็จเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเรื่องอะไรประมาณแค่นี้ครับ เราอาจจะไม่ได้ใส่ช็อปเท่ๆก็ได้ใส่แหละ ซึ่งเราก็ได้ใส่ช็อปนะครับ แต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นในสาขาเราในสายของเราช็อปก็คือเขาเอาไว้กันเปื้อนต่างๆ นานาเราไม่รู้มันก็ใส่เท่แหละ แต่ว่ามันความเท่มันต่างกันนะครับ แล้วก็เรียนวิศวะนะครับ มันตอนนั้นนะตอนที่เราเรียนจบไปทำงาน อาจจะไม่มีใบกวนะครับนะก็ เป็นวิศวะคอมเป็นวิศวะส่วนน้อยที่ไม่มีใบกวนะครับ และในการทำงานจริงๆอ่ะถ้าเราสมมุติเราไปเป็นโปรแกรมเมอร์เขาก็ไม่ได้ดูใบกวเราอาจจะแบบ ไปเอาใบ cert นู่นนี่นั่นมาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เท่ที่สุดนะครับของวิศวะนะครับ ก็คือการได้ต่อวงจรในห้องแลบ ผมคิดว่าแค่นั้นแหละครับ การได้ออกแบบสร้างวงจรต่อวงจรในห้องแลบหรือว่าเขียนโปรแกรม นิดๆหน่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะมาเรียนเพราะว่ามันเท่คุณคิดผิดครับ section ที่4นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณอยากจะเรียนอะไรนะครับ คุณไปสายตรงเลยดีกว่าครับ ผมจึงไม่แนะนำให้คุณมาเรียนวิศวะคอมครับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณอยากเขียนโปรแกรมให้เทพเลยวันหนึ่ง ฉันอยากเป็น เวลาเข้าไปบริษัทโน่นนี่นั่น ฉันอยากเป็นพระเอกเลย คุณไปสายเขียนโปรแกรมเลย คุณไป com sci เลย คุณไป software engineer เลย คุณไม่ต้องมาวิศวะคอมที่มาเป็นเป็ดครึ่งๆกลางๆครับ คุณจะเป็นพระเอก ในอนาคตไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นครึ่งๆกลางๆแล้วไม่ได้เก่งขนาดนั้น ใช้คำว่าไม่เก่งก็ไม่ได้ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นก็เรียนได้ทุกสาขา มันก็ยากยากหมดแหละ เดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงในคลิปต่อๆไปแล้วกัน เรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบต่อวงจรครับ คุณก็ไปสายวิศวะไฟฟ้าไปเลยครับ โดยตรงไปต่อวงจรให้เทพๆไปเลยครับ คุณชอบ network คุณก็ไปสายเฉพาะทางเลยโดยตรงนะครับ ไม่ต้องมาต่อเป็นบ้าง config switch เป็นนิดหน่อย ลึกกว่านั้นก็อาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นครึ่งๆกลางๆเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ว่าชอบอะไรครับวิศวะคอมก็อาจจะเป็นสาขาที่เหมาะนะครับที่แบบเข้ามาลองแต่ว่าเราลองเราใช้เวลา4ปีไงอย่าลืมถ้ารู้ไปเลยถ้าไม่รู้ก็อาจจะได้หรือว่ารู้ว่าจริงๆแล้วฉันต้องการแบบนี้แหละ ฉันอยากรู้แบบครึ่งๆกลางๆแบบนี้แหละก็อาจจะโอเคนะครับ อยากเรียนสายนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม ก็ต้องลองดูนะครับถามว่าวิศวะคอมดีไหมในระยะยาวแล้วแต่มุมมองนะครับ ถ้าเราสามารถหาทางเองขยันหาประสบการณ์หรือว่าขวนขวายด้วยตัวเองได้ก็อาจจะโอเคครับแต่ผมก็ยังไม่แนะนำนะครับให้มาเรียนวิศวะคอมนะครับเพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้คุณชอบทำอะไรเป้าหมายคืออะไรไปสาขาอื่นเลย แต่ถามว่าผมอะถ้าย้อนกลับไปยังจะเรียนไหมผมก็ยังจะเรียนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณอยากทำอะไรคุณไปสาขาอื่นเลยอย่าคิดว่ามันเท่ ต่างๆนานานะครับเหตุผลที่ผมพูดมาต่างๆเหล่านี้ครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองเท่านั้นนะครับที่ ไม่ได้มาลดทอนกำลังใจแรงบันดาลใจต่างๆที่แบบว่าอยากมาเข้าเรียนสาขานี้ครับผมมาสะท้อนให้เห็นอีกมุมนึงคุณต้องยอมรับมุมมองต่างๆเหล่านี้ได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังตอบว่าใช่ฉันอยากไปสายนี้แหละคุณมาถูกทางแล้วแหละครับ ส่วนในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเราผมมาพูดถึงว่าทำไมคุณถึงควรเรียนวิศวะคอมนะครับคุณนั่นแหละครับทุกคนเลยทำไมคุณถึงควรเรียนวิศวะคอม เพราะจริงๆแล้วมันได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับแล้วก็อาจจะมาแชร์มุมมองอื่นๆนะครับใน session ต่อๆไปนะครับจริงๆแล้วไม่อยากตัดคลิปให้มันเยอะ ก็อยากแบบ long take ไปเลยทีเดียว แล้วผมคิดว่าหัวข้อต่างๆเหล่านี้ถ้าผมไม่พูดในตอนนี้ generation ของมันจะเริ่มไปไกลแล้วผมอาจจะไม่เหมาะที่จะมาพูดแล้วผมควรจะพูดในช่วงเวลานี้แหละเพราะผมไปดูหลังบ้านนะครับมา คนที่ คอยติดตามในช่องอะไรต่างๆเหล่านี้ อายุก็เริ่มไล่เลี่ยไปกับผมและเติบโตไปกับผมแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่เข้ามาเพื่อได้อะไรบางอย่างนะครับผมก็หวังว่าเฮ้ยบางอย่างผมอาจจะแชร์ให้เขาได้นะบางอย่างผมอาจจะแชร์ให้คนอื่นได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่ได้ทำให้คุณไม่อยากเรียนวิศวะนะครับแต่คุณอย่ามาเรียนวิศวะนะครับ อย่ามาเรียนวิศวะคอมนะครับ